เรื่องราวนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยที่เขานะครับถูกผีหลอกนะแล้วก็เอาเรื่องราวของตัวเองที่โดนผีหลอกแบบนี้เนี่ยมาแชร์ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากๆใน Twitter เลยในสมัยนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปฟังกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวนี้ในจันทร์ฝันร้าย EP นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผม diamond phachara ในจันทร์ฝันร้ายนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็น EP ต้อนรับฮาโลวีนเลยแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผีเรื่องราวที่ฝรั่งคนนึงเนี่ยโดนผีหลอกนะครับแล้วก็เอาเรื่องราวของตัวเองเนี่ยมาแชร์ลงในโลก Twitter และถือได้ว่าเรื่องราวนี้อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับว่าเป็นเรื่องที่โด่งดังมากๆเลยในสหรัฐอเมริกาในปีนั้นนะครับเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก่อนจะไปฟังกันเพื่อนก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไดมอนด์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกันด้วยนะครับโดยที่เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นในปี 2017 นะครับโดยชายที่มีชื่อว่าอดัมอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กนะครับโดยที่อดัมคนนี้นะครับก็เป็นนักวาดการ์ตูนที่มักจะลงผลงานตัวเองเนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter หรือทางอะไรใดๆที่เขาเนี่ยมีลงเอาไว้นั่นเองนะครับเขาก็จะมีการลงเหมือนกับพวกการ์ตูนอะไรต่างๆที่เขาวาดนะครับแต่อยู่มาวันนึงเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะทวิตถึงเรื่องราวอะไรที่มันแปลกๆที่เกิดขึ้นภายในอพาร์ตเมนต์ของเขานะครับเขาเนี่ยบอกว่าจุดเริ่มต้นมันเกิดจากว่าเขาฝันเห็นผีเด็กคนหนึ่งนะครับมาเข้าฝันเขาโดยที่ผีเด็กคนนั้นเนี่ยมีสภาพที่น่ากลัวมากๆเลยหัวเนี่ยบุบไปข้างนึงอารมณ์เหมือนประมาณโดนอะไรสักอย่างทับอะแล้วก็ตายซึ่งวันแรกเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับแต่พอมาวันถัดมาเนี่ยอดัมก็ยังพบเจอเด็กคนนี้อีกแต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้เจอในฝันแล้วนะครับแต่อดัมนะครับตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็ลักษณะเหมือนกับโดนผีอำอ่ะคือขยับตัวไม่ได้แล้วก็มองเห็นไอ้ผีเด็กคนนี้นะครับนั่งอยู่ที่เก้าอี้ที่อยู่ตรงมุมห้องซึ่งเป็นเก้าอี้สีเขียวนะครับโดยที่เด็กคนนี้เนี่ยก็นั่งโยกเก้าอี้เบาๆแบบเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่พูดอะไรนะอดัมตอนนั้นเนี่ยกลัวมากเลยแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโดนผีอำใช่ไหมก็นอนนิ่งๆอย่างเงี้ยแต่เห็นเด็กผีคนนี้นะครับกำลังนั่งโยกเก้าอี้เล่นอยู่หลังจากเด็กคนนั้นนั่งโยกเก้าอี้ได้สักพักนะครับลุกเดินมาหาอดัมที่ปลายเตียงนะครับด้วยความกลัวนะอดัมจึงตกใจกรีดร้องออกมานะครับเด็กคนนั้นจึงหายไปและอดัมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งในช่วงเวลาตอนเช้าซึ่งอดัมก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาไม่ได้ฝันอย่างแน่นอนเลยมันเป็นเรื่องราวที่เขาเนี่ยพบเจอจริงๆในกลางคืนหลังจากนั้นถัดมาอีกคืนนึงนะครับอดัมเนี่ยก็ฝันถึงเรื่องราวแปลกๆอีกแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมากลางดึกนะแต่เป็นเรื่องราวในความฝันเขาเนี่ยฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเข้ามาหาอดัมเนาะแล้วก็พูดกับอดัมว่าเป็นไงล่ะคุณเจอกับเดวิดแล้วใช่ไหม อดัมก็งงว่าเดวิดคือใคร ซึ่งความหมายไอ้เดวิดคนนั้นเนี่ยอดัมเข้าใจว่าน่าจะเป็นผีเด็กที่หัวบุบๆคนนั้นนั่นเองนะครับที่มาหลอกเขาอดัมก็เลยถามว่าแล้วเดวิดคนนี้เนี่ยเขาเป็นใคร ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรมากนะครับเพียงแค่บอกว่าเดวิดคนนี้เนี่ยคุณจะสามารถถามอะไรก็ได้เขา2คำถาม แต่ห้ามถามเขาคำถามที่3เด็ดขาด ไม่งั้นเนี่ยคุณจะถูกเขามาเอาชีวิตไป พอหลังจากทั้งคู่คุยกันจบนะครับอดัมก็ตื่นในวันรุ่งขึ้นนะครับไม่ทันไรนะผ่านไปอีกวันเดียวเท่านั้นในคืนถัดมาเนี่ยอดัมก็ฝันถึงเดวิดอีกครั้งนะครับคราวนี้เนี่ยเดวิดมานั่งอยู่ที่เก้าอี้มุมห้องเหมือนเดิมนะอดัมเนี่ยก็เลยกลั้นใจถามไปนะครับว่าเดวิดคุณเป็นอะไรตาย ปรากฏว่าเดวิดก็ตอบว่าเขาเนี่ยตายเพราะอุบัติเหตุในห้องเก็บของนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอดัมจึงถามไปคำถามที่2นะครับว่าเอ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นในห้องเก็บของวันนั้นล่ะเดวิดจึงได้ตอบกลับมาว่าของบนชั้นวางของเนี่ยหล่นลงมาทับหัวเขาจึงทำให้เขาเสียชีวิตในวันนั้นแล้วไม่ทันไรนะครับที่เดวิดเพิ่งจะตอบคำถามเมื่อกี้มาเนี่ยอดัมก็ด้วยความปากไวนะก็รีบถามต่อไปว่าเอ้าแล้วใครไปชนชั้นวางของหรือเปล่ามันถึงหล่นลงมาด้วยความแบบเผลอไปเนาะเดวิดเนี่ยจึงได้ตอบกลับมาว่าเมื่อกี้คุณเพิ่งถามคำถามที่3ไปนะหลังจากนั้นอดัมด้วยความตกใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยเผลอหลุดถามคำถามที่3ไปนะก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาซึ่งในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อดัมเนี่ยด้วยความที่เห็นว่าเอ๊ะไอเดวิดเนี่ยมาเข้าฝันเราหลายวันแล้วหรือมันจะเป็นความจริงวะที่ไอเดวิดคนนี้เนี่ยเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุจริงๆเขาจึงเข้าแบบเว็บ Google นะไป search หาว่าเดวิดเป็นใครมาจากไหนปรากฏว่า search กี่ชื่อกี่ชื่อที่เกี่ยวข้องกับชื่อเดวิดเนี่ยก็ไม่เจอว่าเดวิดคนนี้เป็นใครหลังจากนั้นนะครับอดัมเนี่ยด้วยความกลัวว่าเอ๊ะหรือมันเป็นวิญญาณที่อยู่ในห้องนี้วะก็เลยตัดสินใจย้ายอพาร์ตเมนต์นะครับไปอยู่อีกห้องนึงแทนไม่ได้เปลี่ยนที่นะแค่เปลี่ยนห้องไปอยู่อีกห้องนึง ปรากฏว่าผ่านไปได้ไม่นานนะครับหลังจากที่ย้ายอพาร์ตเมนต์ใหม่เนี่ยมันก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นคราวนี้เนี่ยไม่ได้ฝันเห็นเดวิดอีกต่อไปนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องราวแปลกๆที่มาเกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์แทนในช่วงกลางดึกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะแมวที่อดัมเลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันชอบจะไปนั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูนะครับซึ่งเป็นประตูห้องเนาะแล้วแมวเนี่ยก็มานั่งเฝ้าอยู่ข้างหน้าเหมือนมองอะไรสักอย่างนั่งแหงนหน้ามองนิ่งๆอ่ะเหมือนกำลังมองอะไรอยู่ซึ่งอดัมเองก็งงนะว่าเอ๊ะนี่มันดึกแล้วแมวตัวเองมานั่งมองอะไรวะแล้วมันมักจะเหมือนกับมีเสียงแบบบางทีก็ขู่เบาๆนะเหมือนขู่อะไรสักอย่างที่อยู่หลังประตูบานนั้นโดยที่อดัมเนี่ยเขาทวิตบอกนะครับว่าแมวตัวเองเนี่ยนั่งอยู่หน้าประตูแบบนั้นนานถึง 4-5 คืนติดต่อกันเลยทีเดียวนะโดยที่เขาก็บอกว่าก่อนหน้าจะย้ายมาอพาร์ตเมนต์ห้องนี้เนี่ยแมวตัวนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับเขาจึงสงสัยว่ามีอะไรอยู่หลังประตูบานนั้นกันแน่โดยที่มันมีอยู่คืนนึงนะครับที่แมวเขานั่งจ้องอยู่แบบนั้นเขาจึงตัดสินใจเอ๊ะแมวมันดูอะไรกันแน่วะก็เลยเดินไปส่องไอ้ตาแมวที่รูประตูเนาะเพื่อจะดูว่าใครอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าพอไปส่องเนี่ยมันเหมือนมีเงาอะไรแบบพรุบเร็วๆนะอดัมเนี่ยด้วยความตกใจนะครับจึงเอากล้องขึ้นมาถ่ายตรงรูตาแมวนะครับและปรากฏว่ามันก็เป็นภาพเหมือนกับเป็นเงาเงาเคลื่อนไหวผ่านๆหน้าประตูตรงนั้นนะ โดยที่แมวเนี่ยมันก็นั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะครับอีก 5-6 คืนติดต่อกันเลย แล้วบางคืนมันก็ขู่อย่างที่เมื่อกี้น้ำมันเล่าไปนะว่าเหมือนมันกลัวหรือว่ามันกำลังระวังอะไรสักอย่างที่อยู่หลังประตูโดยที่อดัมเนี่ยก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรกันแน่ หลังจากนั้นนะครับก็มีชาวทวิตเนี่ยพยายามจะบอกอดัมว่าลองอัดเสียงตอนกลางคืนที่เขานอนดูสิเผื่อจะได้เสียงอะไรดู อดัมก็เลยลองเอาโทรศัพท์นะครับวางตรงหัวนอนตัวเองเนาะแล้วก็อัดเสียง ปรากฏว่ามันอัดเสียงได้เจอเสียงประหลาดๆนะครับเป็นเสียงเหมือนคลื่นไฟฟ้ารบกวนอ่ะเหมือนมีเสียงอืดอารมณ์ประมาณนั้นนะซึ่งเสียงเนี่ยเขาไม่ได้เอามาเปิดให้เราฟังนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการบรรยายนะว่าเป็นเหมือนกับเสียงคลื่นไฟฟ้าที่เป็นเสียงคลื่นรบกวนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะในช่วงเวลาตอนที่แมวนะครับพยายามจะร้องตอบโต้กับเสียงที่อยู่นอกประตูนะ อันนี้มันก็แปลกดีเหมือนกันนะว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่หรือมันอาจจะเป็นเสียงของพลังงานบางอย่างที่มันอยู่หลังประตูบานนั้นก็ได้หลังจากนั้นนะครับอดัมเนี่ยด้วยความสงสัยว่ามันคืออะไรนะก็เลยตัดสินใจไปซื้อกล้องโพลารอยด์เนาะเพราะว่าอดัมเนี่ย เห็นว่าชาวทวิตบอกว่ากล้องโพลารอยด์เนี่ยมันมักจะชอบถ่ายติดอะไรแปลกๆมาได้อยู่เสมอนะครับเขาจึงได้ไปเอากล้องโพลารอยด์มาแล้วก็มาถ่ายรอบห้องเลยหวังว่ามันจะติดอะไรสักอย่างนะปรากฏว่าถ่ายรอบๆห้องไม่มีอะไรนะแต่อดัมก็เลยตัดสินใจที่จะถ่ายตรงประตูพอถ่ายตรงประตูที่แมวเนี่ยชอบเฝ้ามันก็ไม่มีอะไรซึ่งเขาเนี่ยก็เลยลองตัดสินใจใช้อีกวิธีนึงนะครับเปิดประตูออกไปเลยแล้วก็ถ่ายก็คือถ่ายให้มันเห็นแบบกรอบประตูเนาะแล้วก็ให้เห็นส่องออกไปข้างนอกปรากฏว่าไอ้พื้นที่ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันดันกลายมาเป็นสีดำสนิทเลยนะครับซึ่งอดัมเขาก็ตกใจนะว่าเอ๊ะกล้องมันเสียหรือเปล่าแต่ถ่ายตรงจุดอื่นมันก็ไม่ได้เสียถูกไหมครับมันมีปัญหาแค่ไอ้ตรงพื้นที่ด้านหน้าห้องหน้าประตูที่แมวชอบไปนั่งมองอ่ะตรงนั้นแหละเขาก็เลยงงแล้วก็เลยไปเอาโทรศัพท์ตัวเองนะครับมาถ่ายคู่กันปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ยสามารถถ่ายเห็นข้างนอกได้ตามปกติแต่โพลารอยด์เนี่ยถ่ายเห็นข้างนอกเป็นสีดำสนิทนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเอ๊ะคือกล้องมันก็ต้องถ่ายได้เหมือนกันสิทำไมมันถึงจะเลือกที่จะเว้นไอ้สีดำไว้ตรงนั้นตรงหน้าประตูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันหลังจากนั้นนะครับพอเขาเริ่มที่จะเชื่อแล้วว่าหรือบางทีไอ้ผีเดวิดตัวนี้มันมีจริงกันแน่นะครับ ก็เลยมีชาวเน็ตเนี่ยมาแนะนำว่าเอางี้ไหมลองหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาไล่ผีดูเขาก็เลยไปซื้อกำยานสำหรับไล่วิญญาณร้ายมานะครับมันเป็นเหมือนกับแบบที่จุดธูปอย่างเงี้ยแล้วก็เดินแกว่งควันรอบห้องเลยเพื่อทำการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนั่นเอง ปรากฏว่าอดัมเนี่ยสบายใจที่ได้ทำลงไปแต่ในคืนวันนั้นนะครับเดวิดกลับมาเข้าฝันเขาอีกครั้งหลังจากที่หายตัวไปเป็นเดือนๆนะตั้งแต่อพาร์ตเมนต์ห้องเก่าแล้วเขาก็เลยได้เห็นภาพเดวิดนะครับที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงมุมห้องที่เดิมซึ่งเขาเนี่ยเอาเก้าอี้ย้ายมาไว้จากห้องเดิมมาห้องใหม่ถูกไหมครับปรากฏว่าไอ้เดวิดเนี่ยก็มานั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมที่อยู่ตรงมุมใหม่นะครับแล้วเดวิดเนี่ยก็ไม่ทำอะไรนั่งจ้องเขาอยู่เฉยๆจนสักพักหนึ่งจู่ๆเดวิดเนี่ยก็วิ่งมาแล้วก็กระชากเขานะครับกระชากแขนเนี่ยดึงลงมาจากเตียงและด้วยความตกใจนะเขาจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วก็พบว่าที่แขนตัวเองเนี่ยมีรอยเหมือนรอยช้ำที่เป็นรอยจับอะติดอยู่ที่แขนนะครับซึ่งเขาเองก็ตกใจว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาไปโดนอะไรยังไงกันแน่แต่มันมีรอยช้ำรอยเดียวกับที่เขาเนี่ยอ้างว่าเดวิดกระชากเขาตรงจุดนั้นนะครับวันต่อมาหลังจากที่แขนเขาช้ำเนี่ยในวันนั้นนะครับอดัมที่กำลังเดินกลับมาอพาร์ตเมนต์ตัวเองเนาะ ก็ได้ไปพบเจอกับโกดังสินค้าแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นเลยซึ่งโกดังสินค้าแห่งนี้เนี่ยปกติแล้วจะมีคนที่ทำงานอยู่นะแต่ในวันนั้นมันเหมือนกับว่าโกดังอันนี้เนี่ยเพิ่งจะมีคนที่เช่าย้ายออกไปนั่นทำให้โกดังเนาะมันก็เป็นโกดังว่างๆร้างๆมืดๆเขาจึงแบบไม่รู้อะไรดลใจก็เลยเดินเข้าไปเล่นข้างในโกดังนั้นเพื่อไปสำรวจแล้วก็ไปพบเจอกับเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ลักษณะคล้ายๆกับเก้าอี้ที่อยู่ในห้องของเขาเลยที่เดวิดชอบมานั่งเนี่ยเขาก็เลยได้เดินเข้าไปดูรอบๆนะครับปรากฏว่าใกล้ๆกับเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยมันมีชั้นวางของเนาะวางอยู่ใกล้ๆเขาก็เลยได้เดาขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือที่เดวิดพูดกับเขาว่าอุบัติเหตุในห้องเก็บของอาจจะหมายถึงอุบัติเหตุในโกดังเก็บของหรือเปล่าซึ่งถ้ามันใช่ก็คือมันตรงกับโกดังแห่งนี้นี่เองนะครับและด้วยความกลัวนะที่อยู่ดีนึกเรื่องราวนี้ขึ้นมาปะติดปะต่อกันได้ขนลุกซู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรีบหนีออกไปจากโกดังอันนั้นเข้าอพาร์ตเมนต์ตัวเองนะครับพอในวันถัดมาก็มีเรื่องประหลาดๆเกิดขึ้นนะครับก็คือมีสายนิรนามเนี่ยโทรมาหาเดวิดแบบไม่หยุดเลยนะซึ่งมันขึ้นเป็น unknown caller อะไรเงี้ยเป็นสายที่มันไม่ระบุว่าโทรมาจากไหนไม่มีเบอร์บอกแล้วก็ไม่ระบุสถานที่โทรหาเขาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเลยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครก็ไม่กล้ารับนะครับจนสุดท้ายมันโทรเยอะๆเนี่ยเขาก็เลยลองรับสายขึ้นมาดูปรากฏว่าปลายสายเนี่ยไม่มีเสียงคนพูดนะแต่เป็นเสียงคลื่นไฟฟ้าเสียงเดียวกันกับที่เขาเนี่ยอัดเสียงไว้ได้ตอนที่เขานอนในช่วงก่อนหน้านี้นี่เองนะครับแล้วมันไม่ได้หมดเพียงแค่นั้นนะครับพอเขาได้ยินเสียงคลื่นไฟฟ้าแล้วด้วยความกำลังกลัวอยู่เขาจึงได้พูดตอบกลับไปยังปลายสายว่านั่นใครอีกฝั่งหนึ่งมีเสียงพูดเบาๆว่าฮัลโหลซึ่งเป็นเสียงคล้ายๆกับเสียงเด็กนะครับเขาก็เลยกลัวมากเลยนะแล้วก็รีบวางสายเลยหลังจากนั้นทั้งคืนนะครับอดัมก็ไม่ได้นอนเพราะว่าเขาเนี่ยกลัวอย่างสุดขีดเลยนะว่าหรือบางทีไอ้เดวิดเนี่ยจะโทรมาหาเขาอันนี้ก็แปลกดีเนาะถ้าผีมันโทรมาหาเราได้มันก็เป็นเรื่องที่มันก็ไม่แน่เนาะถ้ามันเป็นเกี่ยวกับพลังงานอ่ะบางทีมันอาจจะแบบเป็นคลื่นที่ลิงก์ตรงกันกับการโทรศัพท์มาก็ได้เหมือนกับหลายๆเรื่องในประเทศไทยเนาะที่ผีเนี่ยโทรมาอันนี้มันก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นผ่านมาอีกวันนะครับอดัมเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยจิตใจเขาก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะเขาจึงไปซื้อกล้องที่สำหรับตรวจจับความเคลื่อนไหวเอาไว้ดูพวกสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเอามาติดไว้ในบ้านนะครับในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ปรากฏว่ามันดันไปจับภาพที่แบบจะน่าขนลุกเลยก็ว่าได้นะเพราะว่ามันเป็นกล้องที่วางไว้ตรงมุมห้องเนาะดังนั้นมันจะเห็นทุกอย่างที่อยู่ภายในห้องอ่ะปรากฏว่ามันไปเก็บภาพไอ้เก้าอี้ตัวที่เดวิดชอบมานั่งเนี่ยจู่ๆมันก็โยกของมันเองเหมือนมีใครกำลังแบบนั่งโยกอย่างเงี้ยโยกโยกสักพักก็หยุด และอีกแป๊บหนึ่งมันก็โยกใหม่ โดยที่ในห้องอ่ะมันไม่ได้มีการเปิดหน้าต่างอะไรใดๆไว้เลย มันโยกของมันเองนะครับ นั่นก็ทำให้ไอ้อดัมเนี่ยก็ยิ่งกลัวมากขึ้น แล้วก็ไม่กล้าที่อยู่ในห้องนั้นนะครับ หลังจากที่เขาจับภาพนั้นได้กลายเป็นว่าอดัมนะครับจึงตัดสินใจจะย้ายอพาร์ตเมนต์ไปเลย คราวนี้ก็คือย้ายหนีไปเลย ไม่อยู่ที่นี่แล้ว เพราะเขาคิดว่าผีมันน่าจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นี่แหละ ก็เลยย้ายอพาร์ตเมนต์ไปอยู่ที่อื่น และหลังจากนั้นนะครับอดัมอยู่ดีก็หยุดอัพทวิตไปเลย เป็นระยะเวลาหลายเดือนเลยนะครับ แล้วก็โผล่มาอีกทีมาอัพเรื่องราวของตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเรื่องราวที่ประจำวันทั่วไปอะอัพว่าวันนี้ไปทำอะไรยังไงมาวันนี้ทำงานอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่มีการอัพเรื่องราวเกี่ยวกับเดวิดไอ้ผีเด็กคนนั้นอีกเลยนะครับชาวเน็ตเขาก็เลยงงว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นกับอดัมวะ คืออยู่ดีๆบทจะไม่อัพเรื่องราวเดวิดก็หายเงียบไปเลย และหลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับเดวิดก็ไม่มีอยู่ใน Twitter ของอดัมอีกเลย ตั้งแต่ที่ย้ายอพาร์ตเมนต์ในวันนั้น โดยที่หลายๆคนเนี่ยเขาก็มีเสียงแตกกันไป 2-3 เสียงนะว่า บางคนเขาก็บอกว่าอดัมเนี่ยมันกุเรื่องหรือเปล่า อยากให้ตัวเองดังเพราะว่าไอ้ Twitter เนี่ยด้วยความที่ว่าตั้งแต่ที่ก่อนหน้านี้เขาวาดรูปใช่ไหมเขาก็มีแฟนคลับติดตามในจำนวนหนึ่ง แต่หลังจากที่เขาอัพเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้ผีเดวิดเนี่ยผู้ติดตามเขาสมมุติจากพันหลักพันก็อัพไปเป็นหลักแสนเลยทีเดียว เพราะว่าทุกคนต่างรอติดตามนะว่าไอ้เรื่องราวของเดวิดมันจะไปจบที่ตรงไหน แล้วมันเป็นอะไรยังไงนู่นนี่นั่นก็คอยติดตามอ่ะก็เหมือนกับถ้าเราไปเจอ Twitter แบบนี้เราก็ไปติดตามเพราะอยากจะรู้ใช่ไหมผู้ติดตามเนี่ยมันก็อัพเป็นแสนเลย ทีนี้คือหลายๆคนอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าเขาก็มองว่าเอ๊ะอดัมเนี่ยเขากุเรื่องขึ้นมาเพราะอยากดังหรือเปล่า อีกบางกลุ่มที่มันแบบแหวกแนวหน่อยมันก็บอกว่า หรือบางทีไอ้ช่วงที่อดัมเนี่ยหายไปอดัมอาจจะโดนเดวิดสิงแล้วก็เป็นได้ เดวิดอาจจะมาเข้าสิงเขาแล้วก็มาใช้ร่างของเขามันก็ไป way นั้นเฉยเลยอันนี้ก็งงกันนะ โดยที่เรื่องราวนี้นะครับมันก็อย่างที่บอกไปนะว่าจบลงตรงที่ว่าเดวิดก็หายไปเลยนับตั้งแต่ที่อดัมย้ายอพาร์ตเมนต์ไป และสิ่งที่อดัมเนี่ยได้รับมานอกเหนือจากการที่เจอผีก็คือเขาเนี่ยกลายมาเป็นเหมือนกับ influ ท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะครับที่มีคนติดตามหลักแสนเลยนะจากเรื่องราวที่เขาเจอผี ใครที่อยากจะไปติดตามนายอดัมคนนี้ไปดูเรื่องราวของผีเดวิดเนี่ยก็ไปเลื่อนๆดูหาดูได้ใน Twitter นะครับหรือในตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็น X แล้วเนาะแต่ว่าในตอนเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในปี 2017 ซึ่งยังเป็น Twitter อยู่นั่นเอง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอ้เรื่องราวของไอ้ผีเดวิดกับอดัมนี้เนี่ยถูกนำไปสร้างเป็นหนังด้วยนะครับในเรื่องชื่อ Dear David โดยที่ Dear David นี้เนี่ยกำลังจะเข้าโรงในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นี่เองนะครับซึ่งไดมอนด์เนี่ยไปดูรอบสื่อมาแล้วบอกได้เลยว่าน่ากลัวแบบโอ้โหอภิมหาน่ากลัวมากๆเลยทีเดียว คือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบฟังเรื่องราวนี้เนาะแล้วอยากจะเห็นแบบภาพจริงๆที่ผู้กำกับของหนังเนี่ยเขาเอาเรื่องราวของ ไอเดวิดนี้ไอผีเด็กนี้ที่เข้าไปป้วนเปี้ยนในชีวิตของอดัมแบบสมจริงเนี่ยก็ไปดูในหนัง Dear David ได้นะครับแล้วมันก็แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเข้าไปดูกันเลย วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์เข้าไปดูไปติดตามกันได้เลยนะว่ามันจะน่ากลัวเหมือนกับเรื่องราวที่มันเล่าหรือเปล่า หรือมันอาจจะน่ากลัวกว่าก็เป็นไปได้นะครับ ก็ไปดูกันได้เลย ใครที่ไปดูกันมาแล้วนะครับ ก็มาร่วมกันพูดคุยได้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องขอลาไปก่อนแต่ก่อนจะลาไปเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดปุ่มติดตามให้ไดมอนด์กันด้วยสำหรับวันนี้ไดมอนด์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ